แฮ่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Plants versus. Zombies ภาค สอง กันอีกนะครับผม เย้ส่วนในครั้งนี้นะครับ เราจะมาเล่นด่านที่ หก ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะ เป้าหมายของเราจะไปถึงด่านที่ สิบสอง ให้ได้เลยนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยนะครับผม เย้เริ่มกันเลย ใช่ครับ ผมได้เก็บเพชรถึง หนึ่งร้อย แล้วก็ซื้อพืชมาใหม่แล้วซึ่งเจ้าตัวนั้นก็คือเจ้าสควอชนั่นเอง เจ้าตัวกระโดดทับที่สามารถกระโดดทับซอมบี้ให้ตายไปในการกระโดดครั้งเดียวได้ครับ เริ่มกันเลยครับผม แต่ว่าไปพืชสีทองเราเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เปิดมาด้วยซอมบี้ธรรมดานะครับ คือเราไม่ต้องป้องกันแน่นหนาอะไรมากเลยนะ เจ้าสควอชมาใส่พลังแฝงเลยนะครับ ไม่สิไม่ใช่พลังแฝงมันคือพลังเสริมนะ ผมพยายามจะป้องกันเอาข้าวโพดมาป้องกันทางแม่น้ำนะครับ ไม่สิมันไม่ใช่แม่น้ำนะมันคือทางทะเล เพราะมันสตันซอมบี้นกนางนวลได้ครับ เร่งความเร็วแล้วนะนี่ดูครับ มันยังแบบช้าอยู่เลย ที่ใช้ทานตะวันสองหัวเพราะมันสะดวกหรอกนะ ก็เลยใช้ อีกอย่างนะครับทุกคนใช้สควอตให้คุ้ม ดูนะครับ รอมันฝรั่งบึ้มนะ มันก็จะพอมีพลังเสริมนะครับ มันจะกระโดดทับซอมบี้แบบ ประมาณสามครั้งนะครับ หรือเปล่านะสามหรือสี่ครั้งก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเจ้าใส่เจ้ามังกรหายไปหมดเลยครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันแพ้มังกรหมดเลย นี่ไง โครม ปั้ง เรียบร้อยครับ ปั้ง กระโดดทับสามเป้าหมายครับ ตามที่เขาว่าไว้เลย แล้วก็โหกเป่าไฟเรียบร้อยครับ หายเตียน แล้วซอมบี้มาสองเวฟนะครับ รอบนี้ อ่า ปลูกสควอตเลยครับให้มันโดดทับป้าบตายทีเดียวสามแล้วครับ นี่ไงสควอตสุดโหดเฮ้ยมันโดดตรงนั้นได้ด้วย เย่แล้วล่ะครับ ปล่อยข้าวโพดออกไปปุ่มอัดคลิปเยี่ยมหน่อยนะ วูม เอาปลูกผิดตัวนะครับ อันนี้ปลูกผิดจริงๆครับเนี่ยต้องปลูกนี่สิเจ้าชาร์ปดราก้อน นี่สควอตความโกงของมันคือมันกระโดดตรงข้างหลังได้ครับ มันก็เลยโกงมากๆ อันนี้ก็ปลูกริมๆหน่อยละกันนะครับผมโอเคเวฟสองยังรวดเร็วเลย นี่พลังสควอตโอ้โหซอมบี้โหนมาเต็มเลยครับเนี่ย นี่เจอมังกรทะยานใส่เข้าไปโอ้เรียบร้อยตายทุกแถวแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวแล้วเราก็ชนะแล้วนะครับผมด่านแรก เดี๋ยวแล้วเราก็ได้เจ้าหนามมานะครับซึ่งเจ้าหนามมันเอาไปสู้ซอมบี้สักตัวหนึ่งซึ่งทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักมันนะครับตัวนี้ ไม่สิใครเล่น Plants versus. Zombies ต้องรู้จักสิครับ ทุกคนน่าจะจำเจ้าซอมบี้ที่ขับรถตักหิมะได้ ซอมบี้ที่มันขับรถนะครับตอนนี้เราก็จะเจอเจ้าตัวซอมบี้ถังไม้นั่นเอง ปลดล็อกแล้วนะครับผมและแน่นอนว่าอีเวนท์ที่เราต้องรับของจากพืชตัวนี้นะครับก็คือปลดล็อกเจ้าหนามที่เอาไปสู้กับซอมบี้ถัง ได้เหรียญมาห้าร้อยเหรียญได้อาหนามมังกรแค่นี้งกจังเลยผมถามจริงๆเถอะ งกมากเลยนะครับแต่ว่าเจ้าหนามนี่มีความโหดอะไรก็คือ damage มัน และซอมบี้ไม่สามารถโจมตีมันได้นะครับโอ้ damage ครั้งละสิบห้าเองเหรอ อือหือ โหดตรงไหนไม่รู้ไม่โหดเลยครับ damage แค่ครั้งละสิบห้าเนี่ย จิ้มซอมบี้ซอมบี้ยังบอกว่าไม่เจ็บเลยครับ เพราะอะไรซอมบี้ธรรมดาเลือดมันก็เยอะอยู่แล้วล่ะครับมาด่านที่เจ็ดกันเลยนะครับผม ซึ่งด่านนี้มันจะไม่แตกต่างจากเดิมมากหรอกครับ โอ้โหนอกจากมีตัวถังไม้เพิ่มเข้ามานั่นเอง ไป เลือกของก็ไม่ต้องให้มันยุ่งยากอะไรมากหรอกครับโอ้หนามไงครับหนามหนาม combo กับบอลนัดได้โหดนะ ไปครับครั้งนี้เราจะไม่เช่าพืชนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดสัญญาณเน็ตนั่นเองไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตดังนั้นก็ไม่แปลกเลยครับ ก็เลยจะเล่นแบบธรรมดาง่ายๆไปก่อนละกันโอเคครับเราจะกลับมาอีกทีตอนที่ทานตะวันมาครบทุกแถวแล้วนะครับปลูกทานตะวันครบทุกแถวนะครับ skip ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ปลูกครบทุกแถวไม่พอนะครับยังได้ปลูกเจ้ามังกรด้วย เจ้าย่ามังกรนี่ครับเราปลูกเจ้าหนามให้มันทิ่มเท้าซอมบี้แต่ damage เบามากเลยโอ้โหปลูกวอลนัทผิดแถว เวรกรรมมากเลยครับวันนี้ ปลูกทานตะวันเพิ่มอีกสักแถวจะเป็นไรไปว่าไหมครับทุกคน ยังไงปลูก อืมทีนี้ก็ต้องปลูกวอลนัทด้วยนี่หนาลืมไปนะครับ นี่ครับปลูกไว้แบบนี้แหละครับเพราะแถวล่างเราไม่ต้องป้องกันหนามากนะ ถามว่าถ้าเราปลูกหญ้ามังกรข้างหลังหญ้ามังกรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ หญ้ามังกรระยะตีของมันคือสองบล็อกใช่ไหมล่ะครับมันตีถึงนะครับถ้าหากว่าเราปลูกข้างหลังตรงนี้มันจะตีถึงอยู่ โอ้ยทานตะวันไม่มีแสงเลยเนี่ยแสงไปไหนหมดเออ น่าสงสารนะครับตกน้ำด้วย นี่ปลูกตรงนี้ไม่ต้องมี ทานตะวันไม่ต้องมีวอลนัทก็ได้นะครับแถวตรงน้ำเพราะว่าการป้องกันไม่ต้องแน่นหนาเหมือนแถวอื่น ยกเว้นแถวบนนะครับที่ว่าอาจจะต้องมีสักหน่อย นี่เนี่ย ดูนะครับขนาดว่าเราแบบนี่ใส่พลังเสริมให้กับหนามนะครับหนามมันจะทิ่มซอมบี้แรงมากเลย อือแป๊บเดียวนะครับจะเสร็จเราจะจบเวฟแล้วเนี่ยไวมาก ต้องเปิดประเดิมด้วยเชอรี่ระเบิดนะครับ นี่เอาหนามลากมาทิ่มเท้าเลยนี่เป็นไงล่ะ แต่แล้วเราก็ได้ชนะและได้แผนที่มานะครับซึ่งแผนที่นี้น่าจะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเลย อือหือ โอเคนะครับมันน่าจะนานนานมากๆนี่ไงแผนที่โอ้สมบัติ ซอมบี้นะครับไม่ใช่สำหรับซอมบี้ เออดูดูแล้ว มันเหมือนซอมบี้เขียนเลยนะครับดูสินี่มันแผนที่นี่นาโอ้แผนที่มันบอกว่า ไม่ไม่ซอมบี้ไม่มีซอมบี้นะครับดังนั้น แบบนี้ไม่โกหกแน่นอนแผนที่ไม่โกหกแน่นอนแม้พวกเราต้องเตรียมเราไม่มีพวกนะเราต้องเตรียมพวกแล้วล่ะนี่ไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบไปที่นั่นนะ โดนหลอกแน่ๆครับวงเล็บ no zombie ผมเชื่อแน่ๆเจ้าเดฟโดนหลอก <laughs> พอเดฟไม่ฉลาดนะครับจดหมายของดรสมบัติ สวัสดีกัปตัน ดูท่าจะเข้าไปสู่ที่สมบัติแล้วสิ เขียนโดยดรสมบัติเฮ้อเกิดอะไรขึ้นน่ะพวกเรากำลัง ต้องเจอเรือที่ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะเราต้องเจอเรือที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับใหญ่กว่าเดิมมากๆใหญ่ขนาดนี้อะไรใหญ่กว่าเดิมมากๆเลย เรือขนาดมหึมาซึ่ง เก็บไว้นะครับเจ้าโปเตโต้ไม้เนี่ยมันได้ใช้แน่นอน keyword หลักของด่านนี้ก็คือเจ้าหญ้ามังกรนะครับถ้าไม่มีมันเนี่ยเล่นยากเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับมันแทบไม่เจ็บเลยแล้วมันก็ไวไวซะด้วยเจ้านี่ โอ้แล้วปรากฏว่าหญ้ามังกรแรงมากเลยครับเวลสองเนาะแรงแต่ก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีไม่มีรถตัดหญ้าเลยนะครับอย่าพลาดนะพลาดมาตายอย่างเดียวนะเฮ้ย ไม่มีรถตัดหญ้านะครับต้องวิเคราะห์ตรงรถตัดหญ้าดีๆเลยนะเราพลาดไม่ได้นะครับเนี่ย ปลูกกันไหมครับเนี่ย นี่ครับเจ้าหนามจะทำประโยชน์ทำ damage ได้สูงสุดเลยนะครับโอ้มา wave เดียวเองเหรอ งั้นก็ง่ายเลยครับ wave เดียว และปรากฏว่าเจ้า potato mine ก็ไม่ได้แบบมีอะไรขนาดนั้นนะครับและด้วยความที่ว่าเกิดได้เฉพาะในแผ่นไม้ด้านใน นี่ครับมังกรสามตัวแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วล่ะครับซอมบี้กลวยถนน เอาเลย โอเคครับตอนนี้การป้องกันของเราก็ได้แน่นหนาทุกแถวแล้วดังนั้นเราจะกลับมาอีกทีตอนที่มีซอมบี้น่าสนใจมาดีกว่านะครับผม skip ครับ แต่แล้วเจ้าซอมบี้ถังไม้ก็ได้มาหาเราแล้วนะครับพร้อมกับซอมบี้โหนสลิงเปิดงานมา ถามว่าเปิดงานนานแค่ไหนก็ไม่นานหรอกครับเพราะว่ามันก็แค่เปิดงานแหละมันจะทำอะไรได้จริงไหมล่ะครับ อือผมว่านะผมใส่พลังเสริมโอ้โหเรียบเตียนเลย หญ้ามังกรจะให้เยอะไปไม่ได้นะเนี่ย นี่น้ำทิ่มเท้าน้ำทิ่มเท้าไปเลย อือหือแล้วดูครับ เจ้าซอมบี้ถังไม้มันชนหนามเราหมดเลย แล้วก็ wave สุดท้ายยังรวดเร็วเลยนะครับโอ้โหซอมบี้ยักษ์ อย่างที่ผมว่าเลยครับ keyword หลักของเราก็คือเจ้าหญ้ามังกรนะ ดังนั้นก็หมายความว่ารอมันมาถึงเป้านะครับใส่สองตัวครับดูโหเรียบร้อยครับสุกเลย โอ้ไม่เอาปล่อยได้พระเจ้ามันอะไรเนี่ย นี่เหยียบน้ำ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับโห นี่ครับให้หนามสองตัวทิ่มมันไป ถึงมันจะทุบหนามก็ปล่อยให้มันทุบเรียบร้อยครับมันสุกแล้วและแล้วเราก็ได้ชนะนะครับ เราก็ได้หัวซอมบี้โจรสลัดมาแล้ว เย่ของปืนใหญ่มะพร้าวสี่อันและของเจ้าถั่วสามหัวนะครับ เนี่ยแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่ด่านที่เก้าเพื่อปลดล็อกเจ้าถั่วสปริงนะครับผมมันชื่อสปริงบีนนะตัวนี้ ว้าวนี่คือทะเลโจรสลัดด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวมีอะไรแฮปเกรดแน่เลยครับมันขึ้นเครื่องหมายตกใจ โอเคครับคนเราจะหลอกแล้วนะตลกบริโภคอีกแล้วนะครับโดนเกมหลอกโอ้โหไม่รู้กี่ทีแล้วนะครับเพราะเครื่องหมายตกใจมันเครื่องนั่นแหละครับดังนั้นเรามาเริ่มกันเลย อืมรอบนี้หญ้ามังกรไม่ต้องหนามากก็ได้นะครับเพราะซอมบี้โหนมาอย่างเดียว หนามกับสควอตแล้วก็เจ้านี่นะครับไปเริ่มกันเลย แค่นี้แหละครับง่ายๆเราไม่เล่นยากครับด่านนี้ ดังนั้นปลูกทานตะวันให้ครบทุกแถวแถวก่อนนะครับผม skip ครับเห็นทีปล่อยให้มันมาใกล้กว่านี้อีกสักนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่น่าเป็นไรนะ เพราะว่าเราจะปลูกครบทุกแถวแล้วนะสิครับอ่ะปลูกเลยก็ได้ไม่ให้มันใกล้เกินไป และสควอตก็ recharge ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับอ่ะตอนนี้ก็ปลูก Sharp Dragon ได้แล้วนะครับ นี่เลยปลูกไว้เลยนะครับผมเจ้า Sharp Dragon จะช่วยเราได้เยอะแน่ แล้วก็ปลูก ไม่ใช่ข้าวโพดนะมันคือทานตะวันนะครับปลูกทานตะวันเสริมไว้เลยนะครับมันจะได้โหดขึ้นและแน่นอนว่ามาสอง wave อยู่แล้ว แบบนี้แหละครับอันตราย แต่จะทำอะไรเจ้าสควอตได้จริงไหมล่ะครับ นี่ครับปลูกไว้เลยครับเราปลูกไว้แถวหน้าให้มันเต็มเลยก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้แบบอ๋อวันนี้ปลูกผิดแถวครับช่างมัน ใช่ครับเพราะมังกรสามารถโจมตีซอมบี้โหนได้นะครับมันก็เลยค่อนข้างได้เปรียบเลยเจ้าย่ามังกรเนี่ย เรียบร้อยครับไม่มีซอมบี้โหนตัวไหนมาถึงตัวเราสักตัวเลยนะครับ อืมไวกันจังเลยนะเจ้าหนามถึงจะ damage น้อยสิบห้าครับแต่มันวางได้เรื่อยๆไงมันก็เลยโกงตรงนี้แหละครับ นี่หนามจิ้มตายเรียบแน่ๆไม่ต้องห่วง โอเคครับและ wave สุดท้ายก็ได้มาถึงเราแล้ว ผมว่านะครับ ผูกเจ้านี่แล้วใส่ให้มันเลยดีกว่านะน่าจะเรียบ แล้วมันก็โดดแบบสุ่มเกินไปนะครับเนี่ยมันโดดแบบสุ่มเราก็ต้องทำใจเลยนะ โอ้โห ตายแล้วครับเรียบร้อย แล้วเราก็ได้เจ้าถั่วสปริงมานะครับผม spring bean ใช่เจ้านี่มีชื่อว่า spring bean นะ เจ้าถั่วเด้งดึงนั่นเอง ใช่ spring bean ครับเจ้าถั่วเด้งดึง งั้นเรามาดูด่านต่อไปเลยนะครับผมว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ย ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้รับของรางวัลนะครับผมอยากได้เจ้าปืนใหญ่ครับก็เลยบอกว่าจะเล่นถึงด่านที่สิบสอง อ๋ออันนี้เน็ตไม่มีครับช่างมันปล่อยไปแบบนั้นแหละ และแล้วนะครับเจ้านี่จะเป็นเหมือนมันฝรั่งในเวอร์ชันด่าโจรสลัดเลยเพราะอะไร มันน้องสามารถยกซอมบี้แล้วก็ผลักตกน้ำได้นะสิครับซอมบี้ธรรมดาตกน้ำคือตายนะครับ แต่ถ้าซอมบี้นกนางนวลผลักไม่ได้เพราะมันบิน อ่ามาอัปเกรดกันเลยนะครับผมน้องถั่วสปริงของเราสายถ่วงเวลา นี่ครับ spring bean อัปเกรดเลยพันกว่า นี่ไงความสามารถคือสามารถผลักซอมบี้ถอยหลัง แล้วก็ recharge สิบเก้าวินะครับก็ไวไวหรือเปล่าช้าอยู่นะครับช้าอยู่ถ้าเจอแผ่นไม้สี่แผ่นเนี่ยจะช้ามากเลย เนี่ยแล้วก็ได้เวลาแล้วนะครับผมด่านที่สิบมาดูกันเลยจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนั่นเอง โอ้โห มีหน้าล่ะถึงให้ถั่วสปริงมาเจอปืนใหญ่อัดซอมบี้ไปเลยไหมล่ะครับอือหือ แนะนำนะครับโอทานตะวันหัวเดียวมานี่แหละ ไม่สองหัวก็เล่นได้นะเผลอๆเจ้านี่ไม่เหมือนสควอตด้วยเพราะปลูกใช้ได้เรื่อยๆเหตุผลที่เอาวอลนัทมามันง่ายมากเลยครับเอาไว้เป็นรั้วกันซอมบี้นั่นเอง ผมต้องเหยียบหญ้ามังกรมาสักหน่อยต้องขยับมาแล้วนะครับหญ้ามังกรเนี่ย เรามาดูพืชตัวนี้ทำงานกันนะครับเราปลูกไว้อย่างนี้นะครับปลูกไว้ตรงนี้ดูนะครับมันจะเด้งซอมบี้ตกน้ำทันทีครับ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายกับเราทันทีนะครับไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันผลักตกน้ำได้เลย แต่ต้องปลูกไว้ตรงแผ่นกระดานยื่นนะครับ โอ้แล้วมันก็ตื่นไวด้วยครับเนี่ย นี่ไงความโกงของน้องมันอยู่ตรงนี้เลยครับมันสามารถผลักซอมบี้ให้ตกน้ำได้โอ้โห เกินไปไหมเนี่ยพี่เกินไปไหมเนี่ย Hulk wave มาแล้วคลื่นใหญ่มาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เรามีซอมบี้มาแค่สองตัวเอง ปลูก Sharp Dragon กันไว้ดีกว่านะครับกับเคนเนลพูดโอ้โหมันดันได้ทีละตัว ไม่เป็นไรครับดันได้อีกนี่ชุ่มเรียบร้อยครับถ้าใส่ใบไม้จะเป็นยังไง อ๋อเห็นแล้วล่ะครับมันจะดันซอมบี้ในระยะที่ไกลมาก แล้วก็ดันให้ตกน้ำไปเลยนะครับโอเค เราก็คงเห็นแล้วแหละว่าน้องทำงานยังไง โอ้โหมีหน้าแหละเจ้านกนางนกนางนวลมาแล้วเจ้านกมาแล้วซอมบี้นกนะครับ แต่อย่ากลัวเลยครับมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันแค่เคลื่อนที่ไวไปหน่อยเท่านั้นเองโอ้โหเกือบตกนี่แน่โยกงัดโอ้ยมีปัญหาโอ้โห ตกไปสักทีเห็นนะเจ้าซอมบี้ผีบ้าผีบอเนี่ย แล้วปืนใหญ่มันน่ากลัวตรงที่มันเสกมาได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าปืนใหญ่มันจะพังโอ้โห ดูเรือแล้วไหมล่ะทีนี้ เวรกรรมมากเลยครับตอนนี้เวรกรรมมากขอย้ำว่ามันเวรกรรมยิ่งนี่แหละไปผลักตกน้ำไปไกลๆ นี่แหละครับมันโหดนะแต่ถ้าเจอตัวแบบอย่างเจ้าปืนใหญ่นี่ก็เล่นยากเหมือนกันเพราะว่ามันเสกซอมบี้จิ๋วมาได้เรื่อยๆนั่นแหละครับซอมบี้โจรสลัดจิ๋ว นี่แหละลงน้ำไปเลย นี่แหละครับมันจะพังแล้วมันจะปล่อยซอมบี้มาแบบมั่วๆเลย ข้อเสียของปืนใหญ่มันอยู่ตรงนี้แหละครับโอ้ไม่ปล่อยย่างสดหน่อยย่างสดโอ้ และปรากฏว่าเจ้าย่ามังกรมาตีข้างหลังไม่ได้นะครับถ้าอยู่หลังเกินไปแล้วที่น่าแปลกคือปืนใหญ่มาสตันได้ไงผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน เด้งไปมันไม่ลงน้ำก็ช่างมันเถอะครับให้มันเด้งยังจะดีกว่า แต่ว่าไปย่ามังกรอ๋อตีไม่ถึงหรอกครับระยะ ไกลไปหน่อยแต่ก็ผ่านแล้วล่ะครับ โอ้ยกว่าจะผ่านนะครับยากเหมือนกันนะคือซอมบี้ถึงจะมาน้อยนะแต่ตัวโหดครับปืนใหญ่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยในด่านนี้ไปเวลถัดไปเลยดีกว่าครับ แล้วก็ได้เวลาของด่านที่มีวงกลมโอ้โหซอมบี้มาอีกแล้วปรากฏว่าครั้งนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราก็คงจะได้เจ้า Coconut Cannon ไปอีก ลองใช้กระหล่ำปีดูดีกว่านะครับเจ้า Cabbage Fruit เนี่ย กับวอลนัทนะครับ เคนเนลพูด แค่นี้แหละครับดังนั้น เราจะกลับมาอีกทีตอนที่ปลูกทานตะวันครบทุกแถวนะครับ skip ครับและแล้วเราก็ได้ปลูกครบแล้วนะครับผม แต่ว่า ยายก็ต้อง Sharp Dragon แหละครับได้ประโยชน์สุดแล้วในการปลูกข้างหน้าถึงจะไม่ถึงนะครับ กระหล่ำปีได้ buff พลังมาใหม่ใช้ให้มันคุ้มในตอนที่แบบซอมบี้มาเยอะๆดีกว่านะครับ ปิ้วผลักลงน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ครับอย่างตอนที่เจ้านี่มา แค่โดนหญ้ามังกรเป่าไฟเสร็จสักนิดหน่อยมันก็ตายแล้วนะครับ โอ้โหแล้วกว่ามันจะมานะครับเร่งความเร็วเร่งเลยครับอันนี้ก็ถ้าไม่เร่งก็ไม่ได้ไม่ต้องห่วง ปิ้วไม่ตายด้วยโอ้โหมันเอาอะไรเนี่ยมันถึกจังซอมบี้นกนางนวลเนี่ยปิ้วเจอกระหล่ำปี ถ้าปืนใหญ่แพ้กระหล่ำปีมันก็แปลกๆนะครับเพราะกระหล่ำปีมันแค่พืชจริงไหมล่ะครับเรียบร้อยปืนใหญ่โดนกระหล่ำปีตายเลย ปืนใหญ่พังเลยนะครับ เด้งฟึบโอ้ถังไม้มาแล้วเหรอแสงอาทิตย์ไม่พอนะครับ นี่มันสามารถผลักซอมบี้กิ้งถังไม้ตกน้ำได้นี่นะโอ้ตกไปทั้งถังเลยครับอันนี้ก็น่าสงสารอยู่นะครับ แต่ว่าซอมบี้ก็ไม่ได้สงสารเราสิครับนี่แหละเรื่องของเรื่อง ฟิวพังซะ นี่แหละอ้าวถังไม้ไม่พังนะครับ ถังไม้ไปก่อนเลย อ่ามันอาจจะเป็นบั๊กนั่นแหละครับถ้าซอมบี้ตายก่อน แค่นั้นเลยครับเหตุผลง่ายๆ ตกน้ำไปซะตกน้ำไปซะนี่เจอพลังกระหล่ำปีนี่ใส่ไปอีกทีครับกระหล่ำปีแรงมากเรียบร้อยครับ โอ้โหเจ้าซอมบี้ตัวนี้เดินตรงนี้ยังโดนเนอะแล้วเราก็ได้ปืนใหญ่มะพร้าวแล้วนะครับผมเจ้า Coconut Cannon ปืนใหญ่มะพร้าว Coconut Cannon ความโหดคือแรงแต่ว่าแต่ว่าอะไรแต่ว่า พูดติดอ่างอยู่ได้นะครับถ้าพูดตรงๆคือ จุดอ่อนของน้องคือน้องราคาแพงแค่นี้เลยครับมาเรามาเล่นด่านที่สิบสองเป็นด่านปิดจ็อบ โอ้ฉันชอบที่จะได้กลิ่นของมะพร้าวปืนใหญ่ในเช้านี้นะปืนใหญ่มะพร้าวนั่นเอง ฉันได้กลิ่นเหมือนกับปืนใหญ่มะพร้าว นี่ไงกดเพื่อยิงนะครับปังเรียบร้อยเออเราต้องทำยิงซอมบี้ให้ได้คะแนนถึง สามพัน นะครับ ปิ้วโอ้โห ไม่เร็วนะครับง่ายเลยนะถ้าครั้งละหกร้อยเนี่ยโอ้โห ครั้งละร้อยกว่าอีกปิ้ว ปิ้วโอเคครับได้แล้ว combo สาม ข้อเสียคือปืนใหญ่น้อง reload ช้าไปหน่อยนั่นแหละครับเพราะมันคือปืนใหญ่ ปิ้ว โอเคครับได้สกอร์สามพันแล้วเราก็ชนะได้แล้ว ปิ้วแต่ว่าเราต้องรอให้จบ wave นะครับเนี่ยโอ้โหมินิเกมสุดสนุกมินิเกมปืนใหญ่มะพร้าว เจ้ามะพร้าวปืนใหญ่ก็ยิงไปสิโอ้โหไม่ต้องห่วงครับมันไม่กินเพราะว่าเป้าหมายของเราคือให้คะแนนถึง อันนี้ยิงพลาดครับจงยิงพลาดจริงๆจงใจยิงพลาดเลย ปิ้ว โอ้โห ชาติไหนนี่จะตายถามจริงเถอะครับมาเยอะขนาดนี้โอ้โหแล้วบางตัวก็มันอยู่ห่างกัน ปั้งเรียบร้อย combo หกนะครับโอ้โหได้คะแนนเยอะนะ ปิ้ว combo สาม ไม่เลวเลยอันนี้ อ้ายยิงปิ้วโอ้โห ทำใจเลยครับน้องยังเวลหนึ่งอยู่นี่ปิ้ว combo สี่นะครับ ปิ้วสี่ combo อีกแล้ว ปิ้วยิงออกมาให้หมดเลยนะครับโอ้โห ปิ้ว combo สี่อีกครั้ง ยิง อ่าโดนแค่นี้เหรอโอ้โห combo สามอันนี้แหละ combo สามเหมือนเดิม มันคงอยู่ห่างกันเกินไปเนาะ combo ห้า เออ combo ไป เร่งความเร็วสักหน่อยครับมันยิ่งบินไวอยู่แล้วนะตัวนี้ไวกว่าเดิมอีกโอ้โดนตัวเดียว โดนสองตัว ถ้ามันถอยเราก็ไม่ยิงมันนะครับปรากฏว่ามันไม่ถอยนั่นเองและแล้วเราก็ได้จัดการมันหมดจนไม่เหลือสักตัวแล้วนะครับผมจะซอมบี้นกนางนวล ยิง โอเคครับยิงไม่ได้แล้วไปแล้วเราก็ได้ถ้วยที่มันเป็นรูปพั่วแสงอาทิตย์ เขาว่ากันว่าถ้วยนี้จะคืนแสงอาทิตย์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาสูงสุดนะครับ สมมุติว่าเราปลูกถั่วลันเตาเราจะขุดถั่วลันเตาทิ้งเราก็จะได้แสงอาทิตย์คืน ยี่สิบห้า แสงผู้ใช้เดฟเราได้ปลดล็อกโหมดใหม่แล้วชื่อว่าโหมดสนามประลองสนามประลองเหรอ นั่นเหมือนจะเป็นสงครามในสวนเลยนะเนี่ยแน่นอน ก็จะมีพืชเป็นของรางวัลให้ด้วยนะ โอ้นั่นเป็นนั่นเป็นถั่วจำนวนมากเลยนะ เออไม่เกี่ยวอะไรกับถั่ว ฉันรู้ว่านั่นน่าจะดีแน่ๆใช่ครับได้แล้วแล้วก็โหมด ประลองก็ได้ปลดล็อกนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเนี่ยดังนั้นก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเถอะครับโอเค โอ้โหอีเวนต์ประลองมาเลยครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนหรือแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับครั้งต่อไปคงปลดล็อกเจ้า ถั่วลันเตาสามหัวเจ้าถั่วสามหัวกับหนามหินนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย่ เย่